เอ่อสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องแปดเทศกาลของจีนนะครับ
ครับ
มาพูดเรื่องเทศกาลไหว้พระจันทร์ครับอาจารย์
ครับ ครับ โดยประเพณีแล้ว เทศกาลไหว้วันวันไหว้พระจันทร์ก็คือ เดือนเจ็ดวันที่สิบห้าของจีน
ครับ
ไม่รู้ปีนี้มันตรงกับวันที่เท่าไหร่ไม่รู้
เอ่อตรงวันที่แปดครับอาจารย์
วันที่แปดเดือนเดือนกันยาครับ
กันยาครับครับ
อันนี้คือตายตัว
ครับ
ว่าเดือนเจ็ด ให้เดือนเดือนแปดวันที่สิบห้าเดือนแปดของจีน
ครับ
จะเป็นวันไหว้พระจันทร์
ครับ
ครับ อยู่เมืองจีนก็ดีอยู่ เมืองไทยก็ดีหรือในอดีตหรือปัจจุบันก็ถืออันเนี้ยเป็นตัวสำคัญ และมันก็ลงตัวพอดีว่าด้วยพอถึงวันเนี้ยวันที่สิบห้า
เดือนแปด
เดือนแปด
ครับ
จะเป็นวันที่พระจันทร์เต็มดวง
ครับ
ครับ เพราะงั้นเทศกาลไหว้พระจันทร์นั้นมันมีความหมายสองความหมาย
ครับ
ความหมายหนึ่งก็คือทำไมถึงมีการไหว้พระจันทร์ขึ้นมา
อืม
สาเหตุมาจากอะไร
ครับ
อีกความหมายหนึ่งก็คือวันไหว้พระจันทร์นั่นแหละเป็นประวัติที่สำคัญของในอดีต
ครับ
ครั้งหนึ่งที่มีการปฏิวัติแล้วอาศัยวันไหว้พระจันทร์เนี่ยเป็นวันที่กำหนดวันปฏิวัติแล้วประสบความสำเร็จ
อ๋อมีความหมายพิเศษ
ครับ
ผมสมัยนี้ผม
ใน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 สมัยปลายปลายราชวงศ์หยวน
ครับ
ครับ
โอเคครับอาจารย์งั้นงั้นเราคุยกันเรื่องความหมายแรกก่อนดีไหมครับอาจารย์
ครับ ครับ เพราะงั้นความหมายวันไหว้พระจันทร์มาจากเสี่ยงเสี่ยงงอ
เสี่ยงโง่ครับ
เอ่อเสี่ยงเสี่ยงงอเสี่ยงงอเพราะมีคำศัพท์คำหนึ่งอะว่าเสี่ยงงอพุงเวะเสี่ยงงอพุงเวะแปลความหมายก็คือเสี่ยงงอคนนี้เนี่ยเป็นเด็กสาวอยู่ในหมู่บ้านนี้
ครับ
ครับ มีอัธยาศัยดีขยันเอ่อเอ่อสวยงามเอ่อแล้วเป็นคนที่มีทอผ้าได้ดี
อ๋อครับผม
ครับเป็นคนขยัน
ครับ
พอว่างก็ทอผ้าผ้าก็ทอได้ได้ได้สวยมากก็เกิดจากบุคคลคนนี้
ครับ
ครับคำว่าพุงเวะก็คือหนีไปอยู่พระจันทร์
อ๋อ
คือเป็นชาวบ้าน
ครับ
แต่หนีไปพระจันทร์เพราะงั้นขั้นตอนที่หนีไปพระจันทร์นั้นเออมันก็มีคำพูดตรงเนี้ยมันเยอะมาก
อืม
เพราะมันนานมาแล้วมันก็คนนู้นเล่าแบบนี้คนนี้เล่าเล่าแบบนี้ครับในนี้คำว่าเสี่ยงงอกับวันไหว้พระจันทร์เนี่ยมีบุคคลที่เกี่ยวเกี่ยวข้องเนี่ยหลายคนเช่นคนแรกเลย
ครับ
<coughs> ก็คือเอางี้
ครับ
เอางี้ต่อมาก็มีตัวเล่าให้กับคนชื่อเล่าให้ กับ กบสามขา
ครับ
และคนต่อ ต่อมาก็คือกบสามขาคนเนี้ยคือชื่อว่า โกกัง โกกัง
ครับ
แล้วก็ยังมีคนหนึ่ง ชื่อฮงมองเนี่ยอยู่ในกลุ่มของ เอาเอางี้
ครับ
ครับเพราะงั้นบุคคลในนี้เนี่ยรวมกันแล้วกี่บุคคลอ่ะ
ห้าคน
ก็หลายหลายบุคคลครับหลายบุคคล
ครับ
และตัวที่ตรงกันเลย ไม่ว่า เล่มตำราเล่มไหนหรือคนในรุ่นไหนที่พูดถึงก็คือ บนพระจันทร์นั้นมีหนึ่งคือเสียงงอ
ครับ
สองก็คือโกกลาง
ครับ
สามก็คือกระต่าย
อืม
สี่ก็คือต้นไม้เขาเรียกกุยชิว
ครับ
ชื่อว่ากุย ต้นไม้กุยชี
เป็นต้นไม้ชนิดหนึ่ง
กุยชิวคือชื่อของกุยชิวไม่ใช่กุยแผ่นหรือกุยศักดิ์สิทธิ์
ครับ
ไม่ใช่แต่เป็น ชื่อของต้นไม้ชนิดหนึ่ง
ครับ
ต้นไม้ตรงนี้ก็เรียกเป็นต้นไม้วิเศษ
อืม
ฟันยังไง ก็ก็ไม่หมดตัดยังไงก็ไม่ขาด
ครับ อืม
พอตัดลงไปมาตัดอีกที่หนึ่งไอ้แผลเก่านี่หายไปละ
อ๋อ
ครับเขาเรียกเป็นต้นไม้วิเศษ
พิเศษ ครับ
ครับ เรื่องราวก็ ก็เอาจากที่ผมรู้มาก่อน
ครับผม
นะก็คือจากเด็ก จนถึง หนุ่มเนี่ยที่ ที่เอ่อเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือจากผู้ใหญ่ที่ เล่ากันมา
ครับ
นะก็คือ เซียงงอนั้นเป็นหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน
ครับ
หน้าตาสวยคือรักสวยรักงาม
ครับ
มีกระต่ายตัวหนึ่ง กระต่ายตัวนี้เนี่ย เป็นเป็นที่รักของเซียงงอก็คือหาหญ้าหาอะไรมัน มันกระต่ายตัวนี้มันรู้ยา
อ๋อ
ก็ไปคาบยามาเซียงงอกิน
ครับ
แล้วเซียงงอก็คือเหมือนกับเสาเสาตลอดอ่ะ คือไม่ไม่แก่ก็คือไม่แก่
เสาพันปีอย่างเงี้ยนะ อ๋อครับ
ไม่มีตาย
ครับ
ครับคือเขาว่าว่าว่ากันว่าว่าว่ากันอย่างนั้น
ว่ากันอย่างนั้น ครับ
ครับ แล้วก็มาครั้งหนึ่งเนี่ยก็มีตัว เอางี้เอางี้เนี่ย ก็เป็นพานเป็นพานป่า ธนูของเขาเนี่ยใหญ่มาก
อืม
ต้องมีกำลังเป็นหมื่นช่าง
ครับ
ถึงจะง้างออก แล้ว พัน พันป่าคนนี้เนี่ยเก่งมาก
อืม
แม่นธนูมาก
ครับ
แล้ว พันป่าคนนี้เนี่ย มันมีอุปนิสัยแบบ ก้าวร้าว ใจเชี่ยมโหด
อืม
ก็มา ถูกใจเสี่ยงงอ
ครับ
จะบังคับเสี่ยงงอให้เป็นเมีย
อ๋อ ครับผม
เสี่ยงงอมันก็ไม่ชอบก็ไม่เอา
ครับ
มันก็รังควรไอ้ชาวบ้านทั่วไปก็ มันห้ามไม่ไหวเพราะเขาเป็นคน
แข็งแรง
แข็งแรงมี
ครับ
มียุทธยุทธ ยุทธยุทธคือ หมัดมวยเก่ง
ครับ
ธนูก็แม่น
ครับ
เพราะงั้นไม่มีใครสู้เขาได้
อ๋อครับ
ครับก็ช่วยเสี่ยงงอก็ช่วยไม่ได้เสี่ยงงอก็เป็นเป็นทุกข์มากๆครับ
ครับ
ก็ปรากฏว่า มีคนชื่อโกกัง
โง่กัง
โกกังโกกังมาจากไหน
ครับ
โกกังมาจาก กบสามขาเพราะกบสามขาตัวนี้เป็นปีศาจ
อ๋อ อืมครับ
ซึ่งก็มีฤทธิ์เดชปีศาจก็คือมีฤทธิ์เดชอ่ะ
ครับ
ปีศาจตัวนี้มาเจอ เล่าให้ซึ่งเป็นเทวดา
ครับ
ครับเล่าให้เนี่ยก็ พยายามอบรม บ่มนิสัยของเสี่ยมซูเนี่ย ให้ให้มีความคิดที่ดี
บำเพ็ญเพียรอย่างนั้นใช่ไหมครับ
แล้วก็ สอนให้เขา เพียรปฏิบัติให้
ครับ
ให้เป็นให้เป็นเทวดา
อ๋อครับผม
ครับ สุดท้ายเสี่ยมซูก็ สำเร็จเป็นเทวดาก็ จากเสี่ยมซูก็กลายเป็นคน
อืม
อพอกลายเป็นคนเนี่ยก็มาอยู่ในหมู่บ้านนี้เหมือนกัน
ครับ
ก็กลายเป็นคนที่มีมีความเมตตา
อืม
ช่วยเงินช่วยของช่วยงานช่วยอะไรสารพัดช่วย
ครับ
ครับ ก็มา เห็น เอางี้เนี่ย มาลันฟันหรือลังแกเสี่ยงงอเนี่ย
ครับ
ทนไม่ไหวเสี่ยงงอหนีไปไหนมันหนีไม่พ้น จาก เอางี้
ครับ
เพราะงั้นก็เลย เลยเลยมีคิดมาความคิดอย่างเดียวก็ต้องหนีออกจากโลกนี้แหละ เพราะเสี่ยมซูตัวนี้เนี่ย
อ๋อ ครับ
มันเอ่อมันเป็นเทวดาแล้วอ่ะ
ครับ
มันก็เหาะเหินเดินอากาศได้
ครับ
ก็เลยพา เสี่ยงงอ วิ่งพาขึ้นไปบนพระจันทร์
ครับ อ๋อ
เสี่ยงงอก็มีกบตัวหนึ่ง
ครับผม ครับ
ก็เอากบตรงเนี้ยขึ้นไปบนพระจันทร์ด้วย
กระต่าย
กระต่ายกระต่ายเอากระต่ายตรงเนี้ยขึ้นไปบนพระจันทร์ด้วย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นบนพระจันทร์ ก็มีโกกลาง
ครับ
แต่โกกลางตัวที่แท้จริงก็คือตัวเสี่ยมซู
ครับ
เสี่ยมซูก็คือกบสามขา
กับ ครับ
ครับ
มีกระต่าย
แล้วก็มีมีกระต่าย
ครับ
แล้วก็มีต้นไม้ตรงนี้ซึ่งเป็นต้นวิเศษ
ครับ ครับ
อยู่บนพระจันทร์แล้ว
อ๋อนี่คือสัตว์สามชนิดที่อยู่บนนั้น
ครับ ครับ
รวมกับนางฟ้าอีกหนึ่งองค์
ฮะ ฮะ ฮะ
ครับ
เพราะงั้นอันนี้คือ จากเอ่อจากที่รู้มาก็จะเป็นแบบนี้
ประเพณี ครับ
ครับ
และและและไอการไหว้เนี่ยไหว้เพื่ออะไรครับอาจารย์
เอ่อ
สมัยก่อนที่เขาคิดเขาไหว้กัน
เอ่อพอ เพราะเพราะ หญิงสาวคนนี้เนี่ย
ครับ
มีมนุษยสัมพันธ์ดี
ครับ
อัธยาศัยกับทุกคนเนี่ย โอ้มันทุกคนรักแล้วก็เอ็นดู
ครับ
หญิงสาวคนนี้มาก
อืม
หญิงสาวคนนี้พูดก็ดี
ครับ
อัธยาศัยก็ดี ใคร เอ่อมีมีอะไรช่วยได้เขาก็ไปช่วย
ครับ
ครับเพราะงั้นก็เป็นที่โปรดปรานของชาวบ้าน
ครับ
พอเซียงงอ
ขึ้นสวรรค์
ถูกพาไปขึ้น
ขึ้นพระจันทร์
พระจันทร์แล้วเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็คิดถึง
อ๋อครับ
ครับเพราะงั้นพอคิดถึงเนี่ย ก็พอถึงวันที่เซียงงอ
ขึ้น
ไหว้พระจันทร์
ครับ
ก็จัดของไหว้
อ๋อ
ครับนี่อันนี้ เป็นการคิดถึง
ครับ
อีกอันหนึ่งเพราะว่าเซียงง้อเป็นคนสวย
ครับ
เออก็คือไหว้เพื่อให้ตัวเองสวย
อ๋อว่าให้สวยเหมือนเซี่ยงโง่
ให้สวยเหมือนเซียงง้อ
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งก็คือเซียงง้อเนี่ย สวยแบบพันปีคือไม่มีไม่มีแก่
ครับ ครับ
เพราะงั้นมันจะสวยตลอดเพราะงั้นคือไหว้เพื่อเขาได้สวยตลอดเพราะงั้น
อ๋อ ครับ
มีสามอย่าง
ครับ
ไหว้ฟ้าเพื่อ การไหว้อันดับแรกคือคิดถึง
ครับระลึกถึง
เอ่อเอ่อระลึกนึกถึงความดี ความพึงพอใจ ของเสี่ยงงอที่ ที่ที่ปฏิบัติต่อชาวบ้านทั่วไปเนี่ย
ครับ
ไม่มีใครลืมเขาได้เพราะงั้นไหว้เพื่อระลึกนึกถึง
ครับ
อีกอันหนึ่งก็คือไหว้เสี่ยงงอเป็นคนสวยมาก
สอง ครับ
ไหว้เสี่ยงงอนี่ เป็นสวยแบบไม่มี ไม่มีแก่
ครับ
ครับเพราะงั้นก็คือไหว้เพื่อกรณีนี้
ครับ
ก็เลยติดพันมาจนถึงปัจจุบันก็ยังไหว้อยู่
อ๋อครับ
ครับเป็นเรื่องของประเพณี ครับ
ครับอันนี้อันนี้เรา จบความหมายแหละ
ที่มา ของที่มา
ความหมายแหละครับ
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ